بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين عن ابن عمر ดูหะดีษที่สองเลยนะ หะดีษรายงานโดยท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร ลัมยกุนรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะดะอูฮาซิฮิดดะวาต ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยทิ้ง ดูอาประโยคต่างๆต่อไปนี้ แล้วที่นบีไม่ทิ้งก็แสดงว่าอ๋อเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากเลย สิ่งที่มีอิทธิพลสิ่งที่มีคุณค่าอันมากมาย ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็จะใช้สิ่งนี้ เป็นการ สร้างความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ขอสิ่ง ที่ต้องการขอให้รอดพ้น จากสิ่งเลวร้ายต่างๆนานา อ่านตอนไหน ฮีนะยัมซีวะฮีนะยุสบิฮุในยามเย็นแล้วก็ยามเช้า แสดงว่าในหนึ่งวันเนี่ย ท่านรอซูลุลลอฮ์จะอ่านดูอาบทเนี้ยสองครั้ง สองครั้งในยามเช้าและยามเย็นแล้วก็ให้เราได้เข้าใจว่าอ๋อถ้ายามเย็นก็นับตั้งแต่หลังละหมาดอัสรไปเนี่ยแหละ ถ้ายามเช้าก็นับตั้งแต่เข้าเวลาละหมาดซุบฮ์นี่แหละ หรือจำง่ายๆยามเย็นก็หลังละหมาด มักริบ ตั้งแต่เข้าเวลามักริบ เวลายามเช้าก็นับตั้งแต่เข้าเวลาละหมาดซุบฮี เนี่ยยาวไปเรื่อยไปเลย นั้นหนึ่งในดุอาที่ไม่อ่านไม่ได้ ในยามเช้าแล้วก็ในยามเย็นคือดุอาบทนี้นะ ดุอาที่รวบรวมถึง ถึงความดีงามทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ โดยเฉพาะในเรื่องของประเด็นปัญหาสุขภาพเนี่ย โดยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอว่า อัลลอฮุมะโอ้อัลลอฮ์ อินนีอัสอัลุกะข้าพระองค์วิงวอนกับท่าน วิงวอนอะไรอัลอาฟิยะตะฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ อาฟิยะห์แปลว่า การมีสุขภาพที่ดี รอดปลอดภัย โอ้อัลลอฮ์ขอให้ข้าพระองค์มีสุขภาพที่ดี อย่าเจ็บอย่าไข้ นั้นการที่มีสุขภาพที่ดีเนี่ยเป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในความดีเป็นหนึ่งในเนียมะห์ต้นๆเลยนะ การที่มีสุขภาพดีเนี่ยไม่เจ็บไม่ไข้ดีกว่ามีดีกว่าร่ำรวยด้วยซ้ำไป นั้น ในปัจจุบันนี้ คนอายุสั้นกันเยอะเจ็บกันเยอะ สิ่งต่างๆเพราะว่า สภาพแวดล้อมต่างๆเหตุการณ์ต่างๆมันรอบตัวเราเนี่ยมันเอื้อในการที่จะ เนี่ยมีสุขภาพไม่ดี นั้นหนึ่งในสิ่งที่เราจะทำให้รักษาตัวเราให้รอดปลอดภัยจากเรื่องนี้ได้ นั่นคือขอดุอาพร้อมกับตัวเราเองก็ระวัง อัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลอาฟิยะห์ฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์โอ้อัลลอฮ์ขอให้ข้าพระองค์นั้นมีสุขภาพที่ดีทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ไม่ใช่ดุนยาอย่างเดียวแต่ให้ไปถึงอาคิเราะห์เลย ปลอดภัยรอดปลอดภัยก็คืออาคิเราะห์นั่นคือรอดจากนรก เสร็จแล้วขอต่อไปว่าอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกะอัลอัฟวะฮ์วัลอาฟิยะห์ฟีดีนีวะดุนยายะ โอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์ขอ การอภัย วัลอาฟิยะห์และก็สุขภาพที่ดีขอขอซ้ำอีก หรือประโยคแรกอาฟิยะห์เนี่ยเป็นคำที่รวมอาฟิยะห์รอดปลอดภัยทั้งหมดเลยสิ่งที่มันไม่ดีงามที่เข้ามาในชีวิต ส่วนคำต่อมาคำว่าอัฟวะวัลอาฟิยะห์เป็นการเฉพาะเจาะจง อัลอัฟวะการอภัยการได้รับอภัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทรงเมตตาเราทรงอภัยให้กับเรา ในความผิดที่อาจจะเกิดขึ้นในตัวเราเราอาจจะรู้หรือไม่รู้ยังไงเราขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลอาฟิยะห์ขอให้ รอดปลอดภัยจากพยานอันตรายต่างๆนานาฟีดีนีวะดุนยายาทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ ดีนีเนี่ย ทั้งในศาสตร์ทั้งเป็นปัญหา ในเรื่องของศาสนา วะดุนยายา และเกี่ยวกับเรื่องทางโลก แล้วก็แปลได้อีกอย่างหนึ่งดีนี่คือในเรื่องของ ในเรื่องของอาคิเราะห์ วะดุนยายาแล้วก็ในเรื่องของ ดุนยามันมีเยอะแยะ ที่จะเกิดขึ้นความผิดพลาด ในประเด็นศาสนาหรือในประเด็นเรื่องการใช้ชีวิตเนี่ยขอให้เรานั้นได้รอดปลอดภัยคืออาฟียะห์ ไม่ใช่ขอกับตัวเราเองนะวะอะฮลีวะมาลี แล้วขอให้ครอบครัวของฉันลูกภรรยาขอให้รอดปลอดภัยนี้เช่นเดียวกันเลย วะมาลีในทรัพย์ทรัพย์ที่เราได้มา จะถูกโกง คอลเซ็นเตอร์เนี่ยระบาดมากเลย นั่นหนึ่งในสิ่งที่เราระวังแล้วคือขอดุอาและดุอาแบบนี้ก็คุ้มครองกับเรานะวะอะฮลีวะมาลีและการทรัพย์ของของฉัน ถูกโกงถูกละเมิดถูก ช่วงชิงถูกขโมยขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ปกปักรักษารอดปลอดภัย เสร็จแล้วขอต่อมาว่าอัลลอฮุมมัสตุรอาวรอตีวะอามินราวอาตีโอ้อัลลอฮ์ก็ทรงปกปิดสิ่งบกพร่องเอาเราะ ความบกพร่องของฉันที่เกิดขึ้นมา เราอาจจะมีผิดพลาด นะขอให้เราเป็นเรื่องระหว่างเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เราขอตะบัตตัวกับอัลลอฮ์ ในความผิดพลาดอื่นขอให้ขอให้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงช่วยปกปิด มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีงาม วะอามินราวอาตีขออัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ขอพระองค์ทรง ให้ความปลอดภัยกับฉันราวอาตีในความสิ่งที่สร้างความวิตกสิ่งที่สร้างความหวาดกลัวให้กับฉัน ราวอาตีเนี่ยสิ่งที่สร้างความหวาดกลัวสิ่งที่สร้างความวิตกกังวลให้กับเรา กับปัญหากับอุปสรรคกับคนกับของกับศัตรู ที่สร้างความหวาดกลัว <coughs> ให้กับเรา กับคนที่มีอำนาจเนี่ยขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เรารอดปลอดภัยจากสิ่งนี้ แต่ว่ามันเป็นคำขอที่ครอบคลุมมากเลยนะขอในดุนยา อัลลอฮุมะฮฟิซเสร็จแล้วก็ขอต่อไปว่าอัลลอฮุมะฮฟิซนี โอ้อัลลอฮ์ขอทรงปกปักรักษาฉัน มิมไบนียะดัยยะจากอภยันอันตรายที่อยู่ต่อหน้าฉัน จากสิ่งที่อยู่ต่อหน้าฉันคืออันตราย ที่อาจจะเกิดขึ้นในเบื้องหน้าฉัน วะมินคัลฟี และสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นจากเบื้องหลังฉันพยานอันตรายต่างๆนานา วะอันยามีนีวะอันชิมาลีและจากด้านขวาและจากด้านซ้ายพยานอันตรายที่อาจจะเกิดจากซ้ายจากขวาจากซ้าย วะมินฟาวกี และอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากที่มาจากด้านบน กับวัตถุมีบางคนนะนอนอยู่ในบ้านตกลงมานะของวัตถุตกลงมาบาดเจ็บเสียชีวิตก็มีเลย แต่บางคนฟ้าผ่า นั้นขอดุอานี่มันจะเข้ามาทั้งหมดเลยนะ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกปักรักษาเราทั้งหมดเลย เสร็จแล้วสุดท้ายว่าอาอูซุบิกะ ว่าอาอูซุข้าพระองค์ขอความคุ้มครอง บิฟัฎลิกะ กับ บี บี อิซอมาติกะขอความคุ้มครองกับท่านด้วยกับความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขออะไรล่ะ อันอุกตาและมินตะฮตีขอให้ข้าพระองค์นั้นอุกตาอันอุกตาละ รอดปลอดภัยจากอุก อุกติยาล นะพยานอันตราย มินตะฮตีที่อาจจะที่เกิดขึ้นจากเบื้องล่างของฉัน เดินตกท่อ ข่าวที่ออกมา ธรณีสูบอะไรก็ตามที่เป็นอันตราย นะอยู่เบื้องล่างฉัน หรือบางท่านคำว่าอุกตาอันอุกตาและมินตะฮตีเนี่ยบางคนก็แปลว่าจากจากการที่ถูกรอบทำ รอบ ทำร้าย ก็ได้ที่เราคนที่ <coughs> จ้อง ทำร้ายเรา จะอยู่ ในสถานภาพใดก็ตามเราขอความคุ้มครองของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเป็นดูอานี้ อาจจะเล่าให้ฟังดูอานี้วันซืนที่เดินทาง ตัวย่อเอง เนี่ยรู้สึกว่า เดินยังไงเจ็บเหมือนจะเดินไม่ไหว นะแล้ววันนั้นไม่ได้ขอดูอาบทนี้ ก็นั่ง นะ แล้วก็อ่าน <coughs> อ่านดูอาบทนี้เพราะเป็นดูอาหลักๆหรือเป็นดูอาที่ รักษาโรคให้ความปลอดภัยเนี่ยโดยเฉพาะในประเด็นแรกโดยเฉพาะในประเด็นแรกอัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกัลอาฟิยะฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์โอ้อัลลอฮ์ขอให้ข้าพระองค์นั้น <coughs> มีสุขภาพที่ดี ทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ นั้นขอดูอาก็นั่งขอขออ่านสามครั้ง ขณะที่ขอก็ มีความขอให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือมีความรู้สึกว่า มันเจ็บจริงๆ <coughs> มันปวดมันปวดจริงๆ แล้วก็อ่าน นั้นพอลงจากรถมันเหมือนว่าอาการเหมือนไม่มีอาการเจ็บดังกล่าวเลย เพราะตอนแรกเนี่ยคิดว่าไม่รู้ว่า <coughs> จะข้าม จะนั่งเรือข้ามไปได้หรือเปล่า แต่ถ้าอ่านดูอาบทเนี้ย <coughs> อัลลอฮ์อ่านบทเนี้ยสามจบ อ่านแล้วก็มีสมาธิอ่านก็วิงวอนขอกับอัลลอฮ์ พอเรารู้กันดีว่าดูอาเนี่ยเป็นเพียงแค่สะพานดูอาเนี่ยเป็นเพียงแค่สบับ ดูอาก็เหมือนกินยา แต่หายไม่หายได้ไม่ได้อยู่ที่การอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสิทธิภาพของดูอา นั้นมันขึ้นอยู่การที่เรานั้นโฟกัสจดจ่อกับอัลลอฮ์ ตั้งสมาธิกับอัลลอฮ์ซุบฮานะมีสมาธิกับอัลลอฮ์ แสดงออกถึงอิฟติกอร อิฟติกอรเราได้ยินกันบ่อยเลยอิฟติกอรมาจากคำว่าฟักกรนแปลว่าแปลว่าจน อิฟติกอรแสดงออกถึงความจนจนนี่คือจนความสามารถ ไม่มีเราไม่มีความสามารถ นะที่จะรอดพ้นจากวิกฤตที่เกิดขึ้นได้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าอัลลอฮ์ไม่ช่วยอัลลอฮ์ไม่ให้เนี่ย เราไม่ได้เลยนะเราต้องการจริงๆแล้วอัลลอฮ์ช่วยให้ได้จริงๆเราขอกับอัลลอฮ์ด้วยความนอบน้อมด้วยความถ่อมตน ให้เราได้มีความรู้สึกดังกล่าวจะเป็นตัวแปรสำคัญมากเลย ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ้าวดูรายละเอียดนะ กานันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกะซีรุดดุอา กะซีรัดดุอานะปรากฏว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอ่านดุอาเยอะอ่านดุอามาก คือร็อบบีอัซซะวะญัลขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้พิบาลผู้ทรงเกรียงไกรผู้ทรงสูงส่ง เสร็จแล้วกะซีรัตตะดรุตะดุรุอีอัตตับมาจากคำว่า กะซีรัตดุอา ก็คือการรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกะซีเราะอัตตะดัรรุออิลัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นมีความ ตะดัรรุอนอบน้อมถ่อมตนแสดงออกถึงความต่ำต้อยแสดงออกถึงความอิฟติกอรเนี่ยคำว่าตะดัรรุหรือคำว่าอิฟติกอรใกล้เคียงกันเลย นั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นในทุกทุกฝีก้าวของท่านนั้นจะแสดงออกถึงคำว่าตะดัรรุนอบน้อมถ่อมตนชีวิตต้องอาศัยอัลลอฮ์ชีวิตขาดอัลลอฮ์ไม่ได้ ชีวิตนั้นต้องอาศัยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะฟีฮาซัลหะดีษในหะดีษเนี่ย ยุคบิรุอัสศอฮาบียุอันจลีนซอฮาบะห์ผู้ทรงเกียรติได้เล่าให้เราฟัง ซอฮาบะห์ท่านนี้คืออับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรนะเป็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง ที่เป็นเยาวชนแต่ มีความรู้ความสามารถมากมายเลย อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา เล่าว่าอย่างไรแหละอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปรากฏว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นกานะละฮูดะวาตุน มีดุอาเยอะ หลายดุอาเลยลายะตรุกุนนะอะบะดาซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นจะไม่ทิ้งดุอา ดะวาตก็คือประโยคต่างๆของดุอาเนี่ยมันจะมีประโยคเห็นไหมประโยคเรื่องเรื่องเรื่อง ซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์จะไม่เคยทิ้งเลยตลอดเลยนะคืออ่านประจำเช้าเย็นหนึ่งในดุอาเช้าเย็น ที่ไม่อ่านไม่ได้ เป็นสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นสิ่งที่เหมือนก็คือเป็นสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนกับเราแนะนำเรา ฟะยะกูลโดยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าโดยท่านโดยท่านซอฮาบะห์ผู้นี้ได้กล่าวว่าลัมยะกุน รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะดะอู ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นไม่เคยที่จะทิ้งคำว่ายะดะอูอายะตุรุกคือทิ้ง ไม่เคยทิ้งก็คือทำอยู่เป็นประจำ ฮีนะยุมซีคำว่าฮีนะยุมซีในขณะที่ในยามเย็น ไอหมายถึงอิซาดะคอละวักตุลมาซะคือเมื่อเริ่มเข้าเวลาเย็นก็คือตั้งแต่หลังละหมาดอัสร ตั้งแต่ช่วงหลังอัสร วะฮีนะยุสบิฮ์และในยามเช้าไอหมายถึงอิซาอักบะละวักตุซุบฮิเมื่อเวลาซุบฮ์นั้นได้เข้า ก็เริ่มอ่านได้เลย นั้นที่ดีคือที่เราว่าอ๋อก็จำไว้คือหลังละหมาด มักริบหลังละหมาดอัสรเป็นช่วงวินาทีทอง หรือในช่วงที่ดวงอาทิตย์จะตกก็เป็นช่วงหนึ่งที่ ในสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยให้เราได้ดุอาเยอะๆหนึ่งในนั้นก็คือดุอาบทนี้เลย ยะนีหมายถึงว่าลายะตรุกอัดดุอาอะบิฮาซิดดะวะท่านรอซูลุลลอฮ์ไม่เคยทิ้งดุอาด้วยกับสำนวนประโยคต่อไปนี้ วะฮิยะประโยคดังกล่าวคืออัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลอาฟียะห์นั่นข้อแรกเลย โอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์ขออาฟียะห์สุขภาพที่ดี สุขภาพใจสุขภาพกาย ไออัสสลามะตะคำว่าอาฟียะห์นั่นคืออัสสลามะ ความปลอดภัย วันนายะแล้วก็ ความ นายะแปลว่าทางรอดความรอดปลอดภัย โอ้อัลลอฮ์ขอให้ข้าพระองค์นั้นมีสุขภาพดีๆหรือมี มีความมีทางรอดปลอดภัยในตัวข้าพระองค์ ฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์เลยนะ ทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ ดุนยานี้รอดปลอดภัยอาคิเราะห์ก็รอดปลอดภัย เสร็จแล้วขอต่อไปว่าอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลอัฟวะคำว่าอัฟวะนั่นคืออัลมัฆฟิเราะห์วัลมุซามะฮะการอภัย และการไม่มุซามะฮะการ ไม่ถือโทษ ขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟีดีนีวะดุนยายาคำว่าดีนีในศาสนาและก็ในดุนยาไอหมายถึงฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ โอ้อัลลอฮ์ขอให้ข้าพระองค์นั้นได้รับการอภัยอย่าได้รับอย่าได้ถือสาข้าพระองค์ในความผิดทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ วะอะฮลีนะครับว่าอะฮลีไม่ได้ขอตัวเองขอให้ครอบครัวด้วยนะไอซาวยาตีบรรดาภรรยาของฉันวะอวลาดีและบรรดาลูกๆของฉันวะกรอบตีและเครือญาติของฉันขอให้เข้าไปด้วย วะมาลีขอเอ่ยถึงทรัพย์ด้วยหมายถึงอะไร ไออัมวาลีหมายถึงบรรดาทรัพย์สินของฉันวะอามาลี อาชีพการงานของฉัน ขอให้ได้รับความปลอดภัย ขอ อย่าได้ตกงาน วะมาฟีมะนาซาลิกะหรือว่า ความหมายอื่น ดังกล่าวเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์นะการประกอบอาชีพมินัตติยารอเช่นการค้าขายขอให้การค้าขายดี วัลไบวะติยารอ ติยารอแปลว่าภาคธุรกิจเลยวัลไบในการค้าการขาย วะกอยริซาลิกะหรืออื่นนอกจากดังกล่าวก็ขอเลยแล้วก็แล้วก็เนียดเนี่ยขอแล้วก็เนียดเลย โอ้อัลลอฮ์ขอให้อาชีพการงานของฉันนั้น รอดปลอดภัย เสร็จแล้ว ขอต่อไปอัลลอฮุมมัสตุรไอ อิฮฟัล สาตรอนแปลว่าปกปิด หรือความหมายคืออัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์อิฮฟัลขอพระองค์ทรงรักษา ปกปักรักษา อาวรอตีอาวรอของฉันคำว่าอาวรอคืออะไรล่ะกุลลูมายายายาซูอูนี นะชรุฮูอาวรอคือทุกสิ่งที่เมื่อเปิดเผยแล้วนั้น จะสร้างความไม่ดีงามกับฉันยาซู สร้างสิ่งที่ไม่ดีกับฉันอะไรล่ะนะชรุฮูถ้าหากว่าเรื่องนั้นเผยแพร่ออกไป นั้นในปัจจุบันเนี้ย นะการบูลลี่ การการ ก้าวล่วงกันในโซเชียลมีเดียเยอะแยะไปหมดเลยนะ ที่มาจับจ้วงเราที่มาให้ร้ายต่างๆนานานั่นขอนะ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในบทนี้ขอเลย อัลลอฮฺมัสตุรอาวรออาวรอตีโอ้อัลลอฮฺเขาทรงปกปักรักษาความผิดพลาดต่างๆของฉันอย่าให้คนได้เห็นไปโพธนาน นะคลิปต่างๆนานาเนี่ย บางทีเรา ช็อตบางช็อตบางทีเราไม่ตั้งใจคนก็เอาไปเป็นประเด็น นั่นขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้ปกปักรักษาเราให้รอดปลอดภัยจากสิ่งดังกล่าว มีนั่นมาเอาซี นะรอดปลอดภัยจาก ตำจากจากสิ่งที่เป็นมาอาซีสิ่งที่เป็นบาปเช่นเดียวกันเลย เสร็จแล้วขอต่อไปว่าวะอามินเรา เราอาตีโอ้อัลลอฮ์ขอ ให้ข้าพระองค์นั้นรอดปลอดภัย จากสิ่งที่มาภัยคุกคามอ่าเราอาตีแปลว่าภัยที่มาคุกคาม ภัยที่มาคุกคามข้าพระองค์ ไอ้ความหมายคือวัตมาอินนีโอ้อัลลอฮ์ขอให้ข้าพระองค์นั้นมีความนิ่งวะอามินนี และขอให้ข้าพระองค์มีความปลอดภัยจากอะไรแหละมินกุลจากทุกสิ่ง มาอยู่คี ฟูนีที่มาคุกคามฉันที่สร้างความกลัวให้กับฉัน วายุซับบิบุลีอัล กอซาและเป็นเหตุให้เกิดภัยเกิดความตระหนก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเหตุที่ทำให้เกิดความตระหนกก็คือสิ่งที่มาคุกคามเรานะ ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงปกปักรักษาให้ข้าพระองค์ขอความปลอดภัยจากสิ่งนี้ เสร็จแล้วขอย้ำไป นะเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะดูอานี้นะเป็นเน้นเรื่องความปลอดภัย ให้รอดปลอดภัยจากภัยคุกคามต่างๆ อัลลอฮุมะฮฟิซนีโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงรักษาฉันให้รอดปลอดภัย จากภัยคุกคามต่างๆบิมไบนียะไดยะ ภัยที่มาเบื้องหน้าฉัน ศัพท์เดิมอย่าได้ยากมือนี่แปลว่าเบื้องหน้าฉัน วะมิลคอนฟีภัยคุกคามที่มาด้านหลังฉันที่เราไม่รู้ วะอันยามีนีวะอันชิมาลีภัยคุกคามที่มาด้านขวาภัยคุกคามที่มาด้านซ้ายวะมินฟาวกีภัยที่มาด้านบน ขออัลลอฮ์ได้ปิดปกปักรักษาคุ้มครองเราเนี่ย ไอบทนี้หมายถึงว่า ยะฮฟิซยะฮฟัซนีโอ้อัลลอฮ์ขอทรงปกปักรักษาฉันมินกุลลีฮะเตนจากทุกทิศทางภัยคุกคามที่มาจากทุกทิศทางยุมกิโนไอยูซีบานีมินฮามักรูฮุนที่ เรื่องไม่ดีงามนั้นอาจจะประสบกับฉัน ยุมกิโนแปลว่าอาจจะเป็นไปได้ นั้นดูดีแปลนะมักรูฮุนเป็นฟาเอน ที่อยู่หลังเพื่อนเลยเวลาแปลก็แปลให้มันเชื่อมกับฟาเอนก่อน นั้นขอให้ปกปักรักษา ข้าพระองค์จาก มักรูฮุนจากเรื่องไม่ดีงามที่เข้ามาที่อาจจะประสบกับฉันในทุกทิศทาง เสร็จแล้วขอต่อไปว่าว่าอาอูซุบิกะคำว่าอาอูซุบิว่าอาอูซุบิอิซอมาติกาเนี่ยข้าพระองค์ขอความคุ้มครองกับพระองค์ด้วยอาศัยความยิ่งใหญ่ของท่านอ้างถึงความยิ่งใหญ่เป็นการกระชับ เตาฮีดความยิ่งใหญ่ไอ อัลญาอู ข้าพระองค์นั้นขอพึ่งพิง วะอะห์จะมีข้าพระองค์นั้นขอความปกปักรักษา บีอีซอมาติกาโดยอาศัยด้วยกับความยิ่งใหญ่ของท่าน วะกู้วาติกาและ อำนาจของท่านวะกุดรอติกาและเดชานุภาพของท่านขอเนี่ยอ้างเป็นเรื่องใหญ่เลย อัลอุกตาละ ให้รอดพ้นจากอิคติยาล อิคติยาลศัพท์เดิมแปลว่าการถูกลอบทำทำร้ายหรือว่าภัยคุกคาม ที่มาจากด้านล่าง ไอ อันยุคซาฟาบีการที่ท่านนั้นจะถูกธรณีสูบ เอาอุฮริกามินตะฮตีหรือความหมายก็ครอบคลุมถึงการที่ฉันจะได้รับอันตรายความวิบัติจากเบื้องล่างของฉัน ภัยที่มาจากเบื้องล่างอะไรก็ตามขอให้เรานั้นรอดปลอดภัย อินนามาบาละกอฟีตะฮดีฟีตะฮดีดิลคอซาฟีวัลฮะลาก แท้จริงแล้วการที่สำนวนหะดีษนี้นั้นบาละกอเนี่ยมีความลึกซึ้งคือ บาละกอลึกซึ้งมากมาย ฟีตะฮดีดิลคอซาฟีในการกำในการ ระบุ ตะฮดีด ระบุ อัลคอซาฟีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากถูกธรณีสูบ แผ่นดินทรุดตกท่ออันนี้มันเข้าเดียวเข้าเรื่องอะไรกันเลยถ้าพูดตกท่อเราเข้าใจเลย ภัยที่มาจากด้านล่าง วัลฮะลาก หรือว่าความวิบัติต่างๆที่มา ที่มาโดยไม่ได้ตั้งตัวถูกลอบทำร้ายเนี่ย มินจิฮาดที่อัตตะติยะที่มาจากทิศ จะมาจากเบื้องล่าง นะเราขออันนี้เยอะมากเลยนะโดยใช้สำนวนว่าว่าเอาอูซุบีอิซอมาติกานะเป็นการกระชับเป็นการกล่าวเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าบาแล้วก็ นะให้ความสำคัญ นะกระชับ ดูอา อันอุตาละมินตะตีเนี่ย ลีชิดดะติลบะละก็เพราะว่ามันเป็นภัยรุนแรงที่ มันเป็นภัยที่รุนแรงนะชิดดะ มันเป็นภัยที่รุนแรงวัชรบิฮีและเป็นภัยที่เลวร้าย นะถ้าหากว่าตกลงไปถูกธรณีสูบตกลงไป นะถ้ำถล่ม ที่อยู่ในลักษณะดังกล่าวเนี่ยโอ้มันอันตราย เหมือน ติดอยู่ในถ้ำแบบนั้นเนี่ย ติดอยู่ใน ในเมืองแร่แบบนี้นั่นคือทั้งหมดเลยที่มันเกี่ยวกับภัยที่มาจากเบื้องล่าง เพราะว่ามันอันตรายและมัน และมัน <coughs> มันทารุณ ดูมันเหมือนพานมันทารุณ นั่นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เรารอดปลอดภัยจากเรื่องนี้ ทั้งหมดนั้นดูอาไม่กี่ประโยคนะเป็นดูอาที่ไม่อ่านไม่ได้ไม่ท่องไม่ได้ ยามเช้ายามเย็นอ่าน อ่านสักอาทิตย์หนึ่งเช้าเย็นเช้าเย็นมันก็จะชินชินเป็นนิสัยแล้ว แล้วท่องด้วยเช้าเย็นให้ติดลิ้นไปเลยแล้วความหมายเราก็ได้แล้ว ว่าประโยคแต่ละประโยคประโยคดูสรุปอีกครั้งหนึ่งดูประโยคนะ ประโยคต่างๆในดูอาที่นบีไม่เคยพลาดในยามเช้ายามเย็นคือหนึ่งอัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกัลอาฟิยะฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์อันนี้เป็นหนึ่งประโยคเลย หนึ่งเรื่องเลย สองอัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกัลอัฟวะวัลอาฟิยะฟีดีนีวะดุนยายะวะอะฮลีวะมาลีอันนี้ประโยคที่สองเกี่ยวกับเรื่องกับครอบครัว ตัวเองเรื่องของครอบครัวเรื่องทรัพย์สินเงินทอง สามเน้นย้ำอัลลอฮุมมัสตุรอาวรออาวรอตีวะอามินราวอาตี เน้นย้ำในเรื่องของปกปิดสิ่งความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นหรือภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเรา สี่ อัลลอฮุมมะฮฟิซนีมินบัยนีมินบัยนียะดัยยะวะมินคัลฟีวะอันญามีวะอันยามีนีวะอันชิมาลี วะมินฟาวกีอันนี้ เน้นย้ำอีก อันตรายภัยคุกคามที่มาจากข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างขอให้พระองค์ทรงปกปักรักษาเรา แล้วข้อที่ห้าเน้นย้ำเลยว่าภัยคุกคามที่มาจาก ด้านล่าง วะอูซุบิอิซอมาติกะอันอุกตะลันมินตะฮตี นั่นคือหนึ่งในสิ่งที่ เป็นความดีที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติเป็นประจำ แล้วก็เป็นสิ่งที่เรา ไม่ทำไม่ได้เพราะว่าภัยคุกคาม ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้มันเยอะแยะมากมายเลย แล้วเราอ่าน เป็นสะพานเป็นเหมือนเป็นทานยา เสร็จแล้วอิฟติกอรอย่าลืมเลยเราต้องอาศัยอัลลอฮ์แล้วก็มั่นใจด้วยนะอ่ะ มั่นใจ เหมือนที่ย้อนนั่งอ่านมันไม่มีทางอื่นไปแล้วอัมมันอัมมันยูญิบุลมุตตรอิซาดะอาฮุวะยัชฟุซุมีใครไหม ในวิกฤตภาวะเดือดร้อนที่จะที่จะมาปัดเป่าบรรเทาได้ไม่มีใครนอกจากอัลลอฮ์นึกถึงอันนี้คืออัลลอฮ์เท่านั้น เสร็จแล้วก็ใช้ดูอาบทนี้ดูอาบทนี้เป็นสะพานแล้วก็ใส่พลังดูอา ใช้คำว่าพลังดูอาคือดูอานั้นจะขาดพลังถ้าหากว่าขาดเตาฮีดขาดการเชื่อมต่อ นั้นดูอานี้จะมีพลังและพลังนี้ สิ่งที่เราจะต้องรู้นะพลังดูอาเนี่ย มันจะไปต่อสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้าหากว่าปัญหามันแรงคือภัยเนี่ยแรงมากเลยอันตรายมากเลย คนเป็นร้อยเนี่ยต้องการซุ่มเราเนี่ยอันนี้คือภัยแรงเลยดูอาเราก็ต้องแรงมากกว่าอันตราย ระดับมันเหมือนยาเลยถ้าโรคร้ายเนี่ยยาต้องแรงยาต้องดี แต่ถ้าโรคอ่อนมายาลดระดับมานะมันก็สามารถที่ไปจัดการได้ นั้นชีวิตในปัจจุบันเนี่ยมันคือความไม่แน่นอนความผันผวน สื่อต่างๆนานามันเป็นภัยคุกคามกับตัวเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยและมันรุนแรงมากยิ่งกว่าเราจึงจำเป็นต้อง ต้องอ่านดูอานี้ผ่านดูอานี้แล้วก็เพิ่มพลังดูอาโดยการ ซึ้งอินในดูอา นะความหมายโดยรวมๆที่เราได้ยินกันไปเป็นความหมายโดยรวมๆ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราให้ความหมายนี้ มันเข้าไปในความรู้สึกของเรานะ ความรู้สึกเราคือแต่ในระดับอิห์ซานเรารู้สึกแบบนี้เราต้องอาศัยอัลลอฮ์ในทุกฝีก้าวของเรา นะในภัยคุกคามต่างๆที่เกิดขึ้นมา ในสุขภาพ ในโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับเรานั้นขอดุอาบทนี้อยู่เป็นประจำเลยอินชาอัลลอฮ์บิอิซนิลละห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะอีเซนจะมุวาฟะกะฮ์ จะอนุญาตให้กับเราจะปลดปล่อยเราจะให้เราได้รับความดีตามดุอาที่เราขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน